สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มื้อนี้นาตาลีสิป่นปลาหมึกแห้งพี่น้อง ไปป่นกันเลยจ้า ปิ้งปลาหมึกป่นจ้า แซ่บได้พี่น้อง ปิ้งปลาหมึกป่น โอ้ย คาถุงยาง โทษเด้อ ป่น เคยป่นได้แซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกป่นจ้า ปิ้งหมึกป่นกินแลงจ้า แซ่บได้พี่น้อง ลองป่นเบิ่งเด้อ มันสิออกหวานๆ นัวๆ ตำแจ่วจ้า เตรียมป่นกันเลยพี่น้อง ล้างมือก็ถ้าปันใหญ่แท้ อ้าย บิหมุนๆ เอาลง ป่นปลาหมึกพี่น้อง ปิ้งแล้วมาป่น มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งจับปลาหมึก อ้าย เหี่ยมาเลยพี่น้อง ป่นปลาหมึก แจ่วปลาหมึก เหี่ยอีกเลย หล่นอีกเลย ทางโป่งเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย มื้อนี้อยากหงุดหงิดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อยากหงุดหงิดจักหน่อยมื้อนี้นะ คนก็มาเบิ่งไพ่เบิ่งดวงหลายหลายพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลย สบายดี สบายดี เอฟซี สุขุสุคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้มากินป่นปลาหมึกพี่น้อง ป่นปลาหมึกแห้ง แซ่บแซ่บ ออกหวานๆ นุ่มๆ นัวๆ พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผบ่เคยป่น เมนูนางเองเฮ็ดเองอันนี้นะ มีบักแตง มีผักกาด นี่ก็บ่ หาบ่ท่วงบ่ทันปานใด มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย คนมาเบิ่งไพ่เบิ่งดวงก็เมือค่ำเมือมืด นางก็บ่ได้หยังเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซ้ำบ่หนำ ไดน้ำ ก๊อกน้ำนางก็ตายสองมื้อแล้ว ยังบ่มีน้ำอาบพี่น้อง ก็เครื่องของเป็นแก้วเป็นอิหยัง เป็นกับแก้วที่เฮาขายกาแฟนะพี่น้อง บ่ลงตุงเตงยังบ่ได้ล้าง ถ้วยบ่วงจองชามยังบ่ได้ล้างเลย บ่มีน้ำ แซ่บๆ พี่น้อง ป่นปลาหมึกแห้ง แซ่บเลย แซ่บพี่น้อง บักแตงปลูกเอง แซ่บ บ่ได้ตั๋ว มื้อนี้วันพระ ก็เลยอยากจ่มจักหน่อย คนมาดูดวงมาเบิ่งไพ่ก็ใส่อารมณ์เฮาเนาะพี่น้อง แบบว่าใส่อารมณ์ใส่กับเฮาหั้นนะ แบบว่ามันบ่ได้ใจเพิ่นเลย ถามจะให้ได้ใจหั้นนะ เฮาก็งุด เฮาก็อึ้งไปเลย จะได้ก็บ่ฮู้รับอารมณ์เขานะพี่น้อง เฮาก็บ่ปาก ถามว่าราคาว่าเถิงปานใดสิได้ ประมาณซี้นะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ พี่น้อง บ่ได้ตั๋วได้ แซ่บอีหลีอะลอ แซ่บ แซ่บ แซ่บโพดแซ่บโพ กินข้าวก็บ่เป็นเวลาพี่น้องเอ้ย คนมาหาแล้ว พอกินข้าวบ่ตรงเวลาก็สิเมื่อยๆ จักหน่อย พี่น้อง เถิงว่าหัวเติงหัวเตินกะเป็นแม่หมอดูแม่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้แก้ขัดอยู่ได้ แค้นเด้ ตอนใหญ่หักแซ่บ นัวเลยพี่น้องเอ้ย ป่นปลาหมึกนั้นนัว อันนี้แฮงคักแฮงแซ่บ แซ่บแซ่บ แก้วนางเขาเจ้าน้ำพลลิตรแล้วล้าง น้ำเปล่าเห็นด้วยแหละ เพราะว่าไดนางตายพี่น้อง เครื่องปั้นน้ำนางตาย สิบ่เบิดแล้วนี่ คือจะป่นน้อยๆ คือหลายพี่น้อง ค่ำไวๆ เนาะพี่น้อง กินข้าวบ่เป็นเวลาเลยนะ มื้อนี้กระเพาะจะขึ้นจักหน่อย พวกมาดูไพ่นะก็ เพิ่นบ้าเพิ่นบุญหลายพี่น้อง ผืดผืด เพิ่นหาเงินก็บ่ขึ้นบ่เกินเลย เพิ่นบ้าเพิ่นบุญเพิ่นขอพรหลาย ขอพรกะจำบะเด้อพี่น้อง ผืดเครื่องเบิดเด้อ บ่แก้บ่ปลด แซ่บๆ พี่น้อง ขอพรกะทำบุญ ขัดข้องฝืดเคืองเบิด หาเงินบ่ขึ้นบ่เกิน คันเฮาบ่ตอบแทนบุญคุณเพิ่น หวานหวาน ปิดใหม่ๆ ปูอยู่แคมหนองสระ ไป นั่งเบิ่งนาฬิกานางก่อนพี่น้อง จักนาทีเลย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางเลยพี่น้อง นางก็ยอดวิวบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย 50 60 วิว สูงสุดก็ 100 กว่าวิวพี่น้อง กะซ่างเนาะพี่น้อง พอได้อัน ฮอดพันกะซ่างดอก พอได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็ดีใจแล้ว คันสิไปเข้าอันนำพวกผู้ดังแล้วเขาผัดมาให้เฮาเข้าพี่น้อง ว่าง่ายๆ ซี้ซะ เขาเจ้าก็ห่วงช่องคือกันพี่น้อง คือเฮาว่า มื้อนี้สิไปถ่ายคลิปนำเด้อ เขาก็ว่าบ่ว่าง เขาก็ปฏิเสธปับๆ หลายเทื่อต่อหลายทีเฮาก็อายเนาะพี่น้อง สามสี่เทื่อขอไปเขาก็บ่ให้ไป เฮาก็ฮู้แล้ว จำเป็นก็สู้เอาเอง หากแต่ว่ามื้อเสาร์อาทิตย์นี่ผู้ข้าสิพาเจ๊กับเราอยู่พู้นแหละ บ่อนผู้ข้าเคยไปพู้นแหละ พอได้แก้ขัดจักหน่อยพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บาย ผิดพลาดนะขออภัยเด้อ ผู้ข้าก็ล่วงเกินอยู่ มื้อนี้วันพระ